อาริกาโตโกไซมัส สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นเอาล่ะเอาล่ะ พามาเที่ยวประเทศญี่ปุ่นกันจ้า
อืม
พื้นที่ทั้งหมดตรงนี้เนี่ย300 กว่าไร่ค่ะ สนับสนุนโดย
เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
ที่นี่คือสวนผึ้งบอนไซวิลเลจค่ะหูไปไม่ใกล้ไม่ไกลขับรถเพียงแค่
อืม
3 ชั่วโมงมาถึงญี่ปุ่นได้
ญี่ปุ่นแล้ว
มันงงไปเลยทีเดียว
จริง
เข้ามาที่นี่ต้องบอกว่าคุณจะมาอยู่ในอาณาจักรของบอนไซที่เรียกว่าใหญ่
อืม
ที่สุดในประเทศไทย มีกว่าพันต้น เจ้าของเขาทั้งสะสมแล้วก็มีขายด้วย
เหรอ
นี่บ้านนะคะพี่บ้านพักค่ะ
ใช่ มันดูแบบเป็นญี่ปุ่นแท้ๆจริงๆเลยอ่ะ
บ้านพักของเรา หลังนี้ราคาดีมากนะคะ 10,000 บาท
อืม อยู่ได้เท่าไหร่หกคนค่ะ
พักได้ 6 คนน่ะ ซึ่งแบบ feel คือดูเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นจริงๆ นี่คือด้านข้างหลังบ้าน
อืม ค่ะ
หน้าบ้านฝั่งนู้นนี่คืองดงามมาก
อ๋อ เหรอ
นี่
งงไปแล้วสิแค่ 3 ชั่วโมงจากกรุงเทพไปถึงญี่ปุ่นได้เนี่ย แต่เป็นญี่ปุ่นที่ราชบุรีนี่เอง แหมเราก็นึกว่าจะเปิดรายการที่สนามบินซะอีกนะเนี่ย
เอาล่ะ
โนบิตะอยู่หรือเปล่า
บ้านน่ารักมากเลยอะค่ะ
เฮ้ยมันแบบ
ปกติถ้าเป็นบ้านญี่ปุ่นแบบโซนอย่างนี้เขาก็บางคนอื่นเขาจะมีบอกว่าเป็นฮีตเตอร์ที่นี่เป็นแอร์แล้วก็ปิดประตูแบบกระจกได้แล้วมองออกไปอีกมุมหนึ่งข้างหน้าเราตรงนี้คือแบบ
อ่าแต่ที่บ้านเราก็เป็นแอร์ อืม นี่คือไฮไลท์เลยเนาะ
วิวดีมากจริง
จริง
คือเป็นบึงน้ำใหญ่อยู่ข้างหน้าแล้วก็ดูวิวได
อยู่แล้วมีความรู้สึกว่าอะไรรู้มะพี่คิดถึงท่านโชกุนจังเลยอ่ะ
้
เนาะแล้วก็เนี่ยก็มีซินนามอนซังนะ
ที่นี่จะมีลักษณะที่เป็นบ้านญี่ปุ่นอย่างเงี้ยคือมีหลังนี้ใช่ไหมคะแล้วก็จะมีอีกหลังนึงใกล้ๆตรงนี้อันนั้นจะเป็นเพนท์เฮาส์เพนท์เฮาส์ก็จะ
อืม
5,000 บาทค่ะมีเป็นแบบ2ชั้นเหมือนกันแล้วก็มีอีกอาคารหนึ่งเป็นอาคารริมน้ำ
อือหือ
อันนั้นนี่เป็นแบบว่าเปิดระเบียงออกจากห้องฝั่งหนึ่งไปนี่ก็คือจะเห็นเป็นแบบว่าลำพาชีนี่ไหลผ่านไปแล้วช่วงน้ำเยอะก็ได้ยินเสียงน้ำตลอดเนี่ย
เราแอบเข้าไปดูข้างในห้องนอนเขาดีกว่า
ใช่ใช่
เฮ้ยนี่ไง
ไปดูห้องนี้
ว้าว
นี่ อุ้ยชอบบ้านแบบนี้มากเลยอ่ะ
เออ
นี่
โอ้นอน
โอ้
อืม
คือแบบว่าถ้านอนอยู่บนเตียงนี้
ก็คือนอนดูต้นไม้
ใช่แล้วก็ดูบึงดูต้นไม้ไป
เขาออกแบบดีเนาะ
น่ารักมากค่ะ
นี
เดินไป่ไอ้ยาเฮ้ย มีความให้ชุดไว้ด้วยสำหรับแบบว่าใส่ถ่ายรูปเล่นกันในบ้านอย่างนี้น่ารักเลย ได้อยู่
สวยงาม <laughs> สวยงามค่ะ
ได้อยู่ ไอ้ยา พื้นที่ทั้งหมดตรงนี้เนี่ย300 กว่าไร่ค่ะ
พี่ไม่เดินนะ
เราเดินผิวๆไปตรงนี้ก่อน
ตาปลาขึ้นเลยนะ
อุ้ยตายแล้ว <laughs> จริงเหรอไม่มันต้องดูความเป็นญี่ปุ่นที่นึงเพราะมีเสาโทริอิแล้วสะพานแดงตรงนั้นก็มีพี่จะต้องไปเดินข้ามสะพานให้เรา
แต่จริง พี่ก็ไม่คิดว่าพี่จะมาเจอร้านซามูไรที่นี่นะ
ที่นี่เป็นญี่ปุ่นมากบ้านพักทุกอย่างและสวนเสริมเป็นญี่ปุ่นไปเราเข้าทางไหนวะ
ไปค่ะไปค่ะคุณผู้ชม
ให้มีความรู้สึก
เหมือนเราอยู่ญี่ปุ่นจริงๆนะ
อยู่ญี่ปุ่นใช่
สวนผึ้งบอนไซวิลเลจอาณาจักรสวนบอนไซที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในเมืองไทย เป็นทั้งที่พักแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวแลนด์มาร์คใหม่ในอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะจ๊ะ ต้นบอนไซจำนวนนับพันต้นที่งดงามราวกับงานศิลปะท่ามกลางธรรมชาติโอบล้อมด้วยขุนเขา สายน้ำลำพาชีที่ทอดยาว จำลองบรรยากาศของบ้านสไตล์ญี่ปุ่นมาไว้ท่ามกลางสวนบอนไซบนพื้นที่ทั้งหมดเกือบ 300 ไร่ เหมือนได้มาญี่ปุ่นจริงๆเลยอ่ะ
อ่ะอันนี้เป็นแบบญี่ปุ่นไปประเทศเดียวมันดูเบาเกินไป
เออใช่ เหรอ
ใช่ต่อไปเราจะพาไปอังกฤษ ทำหน้าเหมือนไม่เชื่ออีกแล้วโอ้โห
ก็ได้ก็จะลองเชื่อดู
ได้ เราจะนั่งรถกอล์ฟไป
จากเนี่ยเหรอ
ใช่จากเนี้ย
ก็จะย้ายประเทศได้เลย
ใช่ย้ายประเทศด้วยกันไปรถกอล์ฟ
รักบ้านรักปลารักสวนบอนไซสไตล์ญี่ปุ่นกันแล้ว แต่ก็ยังไม่พอใจต่อจากนี้หาชุดหนาๆแล้วตามมันหนาวกันต่อที่ประเทศอังกฤษด้วยกันเลยจ้า Let's go!
พี่หนูโดนแกะล้อมรอบแล้วโอ้ยน้องใจเย็นๆเบาเบาเดี๋ยวไปแล้วน้องไปทางนู้น บอกเลยค่ะว่าฟาร์มแกะที่นี่นั้นแกะมากมายทีเดียวนะคะ Scenery Vintage Farm ใหม่เลยตอนนี้เขามีการปรับปรุงพื้นที่ต่างๆนานาพื้นที่ในที่นี้เนี่ยนะคะ37 ไร่พื้นที่กว้างขวางมีทั้งที่พักมีทั้งฟาร์มมีทั้งโซนแบบว่าไอศครีมมีอาหารการกินซึ่งไม่รู้ว่าพี่ปานหายไปไหนให้รถเมล์เดาน่าจะอยู่ที่อาหารการกินแน่เลยอ่ะเพราะแกก็แบบบ่นๆว่าแกอยากจะกินนู่นกินนี่อะไรอย่างงี้เดี๋ยวค่อยไปตามหาแต่จะบอกว่าที่นี่ก็คือแบบว่าน้องแกะเยอะแล้วก็ลูกๆแกะเต็มไปหมดเลยนี่จับก่อนจับก่อน นิ่งเชียร์ลูกดีมากเยี่ยมหูทำไมขนเราไม่อาบน้ำเราไม่หวีผมนิดนึงมันตึงเหนียวไปหมดเลยเนี่ย กิจกรรมที่นี่มีให้ทำเยอะนะคะอย่างในโซนนี้ก็จะเป็นเกมต่างๆนานาเวลาเราไปตามงานวัดหรืองานอะไรอย่างเงี้ยที่นี่เอามารวมเอาไว้อยู่หมดเลยเราก็จะสนุกอะเกมปาลูกโป่งเกมชูดบาสเกมอะไรแบบมีหมดเลยสนุกตรงนี้น่ารักแล้วก็ของรางวัลเป็นเด็กเลี้ยงแกะตุ๊กตาต่างๆของเขาหลายแบบเลยน่ารักมากมันต้องได้เท่าไหร่ถึงจะได้ตุ๊กตาโอ้โหต้องได้5เลยอะพี่บอล ลองแล้วกันมั่วๆซั่วๆไป ปาไปเลยแรงๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะเอ้ยมันได้แล้วอีก3ลูกมันต้องได้แล้วเฮ้ยโอ้โห เซ็งเลยอะเหลือลูกนึง เหลือลูกนึง
เห็นแกะเห็นฟาร์มก็ให้ feel อังกฤษได้อยู่นะ ช่วงหน้าไปตามหาพี่ปานด้วยกัน แล้วต้องตั้งใจดูให้ดี เพราะว่ามีของฝากมาแจกกันเหมือนเดิมจ้า
กระทะเหลี่ยมเพชรลื่น ร้อนไว ใช้ได้ทุกเตา โคลิคิงรุ่นใหม่ล่าสุด Diamond X Series ชูชาบู บุฟเฟ่ชาบูเกรดพรีเมียม อร่อยไม่จำกัดจำนวนคำ
The Scenery Vintage Farm ก็ไม่ได้ว่าจะใหญ่อะไรมากมายอะนะ แต่ทำไมไม่เจอตัวพี่ปานซักทีเนี่ย เอ๊ะ หรือว่าจะต้องตรงไปที่โซนไอศกรีมนมแกะ signature ของฟาร์มที่นี่ ตามหาพี่ปานแล้วก็ฝากซื้อกลับมาด้วยนะรถเมย์อยากจะชิมบ้างอะ
พี่ปานเนี่ยเราก็ตามหาเราก็แบบเอ๊ะไปนั่งเล่นกับน้องเก่งน้องแกะอะไรกันมาเต็มที่แล้ว
ก็หาได้ไม่ยากนี่ก็ที่ไหนมีของกินพี่ก็อยู่ตรงนั้นแหละ
นี่ไงเห็นไหมแล้วมาจริงๆ
อร่อยด้วยลองกินเปล่านมแกะ
เป๊ะมากคือมาที่นี่เนี่ยต้องบอกเลยว่าต้องกินนมแกะค่ะเพราะว่าเขาทำเป็นไอศครีม
ลองสิ
ลองสิอุ้ยมีหลายรสด้วย
เออ ใช่
อุ้ยตายแล้วของหนู
อุ้ยหน้าตาดีอ่ะ
มีความนวลละมุนเนี่ย
two-tone อ่ะ ลองดูซิ
ลองสิหนูจะลองชิม อุ้ย หอมดี ต้องมาลองเลยค่ะนุ่มละมุนเลยล่ะ
เพิ่งเคยเหมือนกัน texture ดีใช่ไหมอันนี้ two-tone
ใช่ไม่หวานจนเกินไปกำลังดี
อืม
ตรงนี้ก็คือแบบ feel เหมือนนั่งอยู่เมืองนอกจริงๆแล้วก็มีคาเฟ่อีกหนึ่งอันตรงนี้ตอนแรกก็ไปตามหากันอ้าวพี่ปานทำไมอยู่คาเฟ่ก็อยู่แถวร้านอาหารตรงนี้
ใช่ค่ะ อืม จะมีอะไรพ้นเรื่องกินล่ะ
นี่ไง ใช่ไหม
อืม
เราออกมานั่งข้างนอกชมบรรยากาศแบบ
ไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้นานแล้ว
หรอคะ
2 ปีแล้วสิ
เพราะเราไม่ได้ออกไปข้างนอกเนาะ
ตั้งแต่โควิดเนอะเราไม่ได้ไปไหนกันเลยใช่
ซึ่งปีนี้ก็อาจจะต้องดูเรื่องของโควิดกันต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงแต่ตัวเราเองเราก็ต้องดูแลตัวเองแหละเพราะว่า
อือหือ ใช่
ต่อให้จะมีโรคภัยต่างๆตามมาหรืออะไรก็แล้วแต่อายุอานามที่เปลี่ยนไปอายุมากขึ้นเรื่อยๆ <laughs> ก็ต้องดูแลตัวเองอยู่ดีคุณเราจะได้มีแบบพลังมีร่างกายมีหน้าตาที่ดีออกไปเที่ยวข้างนอกจะได้ถ่ายรูปได้พี่ปาน
ก็ต้องใช้คำว่าเรากลับมารักตัวเองรถเมล์จั่วอายุขึ้นมาเจ็บจี๊ดจี๊ด
อ่า อุ้ยทำไมอะคะ
45แล้วนะ
สบายพี่
ปีนี้ ก็ 45ปีหน้า46มานั่งคิดถึงตัวเองเหมือนกันว่าในความเจ็บเราก็มีความภูมิใจเหมือนกันว่าเราก็ยังมีอายุยืนมาถึงตรงนี้ได้
จริง อ่าอ่า ค่ะ
แต่ว่าเชื่อไหมคุณผู้ชมอายุเนี่ยเป็นผลอย่างหนึ่งเลยที่ทำให้ทุกอย่างมันเสื่อมผิวก็เหมือนกันนะคะ
อืม
ถ้าก่อนหน้านี้นะพี่ปานเคยไปอยู่เอาเป็นสถานปฏิบัติธรรมกันละกันเนอะก็โกยแกบตากแดดทุกอย่างเลยเจอแดดทุกอย่างทำกิจกรรมทุกอย่างแล้วมันเป็นหลักปีมันเป็นหลักปีนะคะแล้วพอพี่ปานไม่ดูแลตัวเองปัญหามันเกิดนะคะปัญหามันเกิดก็คือพอเวลาเราโดนแดดมากๆแดดมันเผามันก็เริ่มจากความแห้งกร้านก่อนพอแห้งกร้านเนี่ยมันแห้งจนกระทั่งตรงนี้นะคุณเมนคือหน้ามันตึงนะ
ค่ะ อืม ค่ะ หน้ายังตึง
ตึงเนี่ยนะคุณผู้ชมมันไม่
ตึงเพราะแห้ง
มันตึงเพราะแห้งนะคะมันไม่ได้ตึงเพราะสวยนะคะ
ว่าแล้วว่าตึงอะไรอืม
มันตึงเพราะแห้งค่ะมันตึงแบบพร้อมจะแตกผิวมันเหมือนจะแตกเลยแล้วตอนนั้นนะมันเริ่มแล้วริ้วรอยเนี่ยบนหน้าผากที่เป็นเส้นๆนะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นร่องแก้มก็ดีโดยเฉพาะหน้าผากนี่เห็นชัดมาก
อืม ค่ะ
เนื้อมันน้อยเนาะไปหมดเลยโหนกแก้มเนี่ยก็จะมีจุดด่างดำพี่ก็เริ่มแบบมานั่งมองตัวเองในกระจกแล้วก็แบบเฮ้ยถ้าเราปล่อยตัวเองไว้อย่างเงี้ยมันมีแต่ผลเสียตอนนั้นก็เลยเริ่มแล้วว่ามองหาแล้วว่าเราจะหาผลิตภัณฑ์อะไรที่จะมาช่วยเราจนได้ไปเจออาหมูดีหลกต้องบอกว่าอาหมูดีหลกเนี่ยเป็นคนที่เปลี่ยนโลกทัศน์พี่มากๆ
อ่า อืม
คือพี่อ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เสพสื่อเยอะไม่ได้เห็นของทางทีวีมากมายนะคะแล้ววันนั้นเจออาหมูท่านคงเห็นผิวหน้าเราไม่ค่อยสู้ดีด้วยแหละ
ค่ะ อุ้ยใช้คำว่าไม่ค่อยสู้ดีเลยเหรอพี่
ใช้คำนั้นจริงๆนะ พี่ไม่ได้เชื่อคำอาหมูโดยตรงแต่สิ่งที่พี่เชื่อคือเชื่อในผิวอาหมู ที่ปรากฏตรงหน้าเรา
อ
ว่าคนอายุ 65ทำไมถึงได้มีผิวหน้าได้แบบนั้นตอนนี้พออาหมูแนะนำอ่ะพี่ก็รู้สึกว่าเอาละเราเห็นหลักฐานปรากฏตรงนั้นอ่ะเราก็กลับไปแล้วก็บอกน้องว่าเฮ้ยเธอสั่งให้พี่หน่อยเหอะ
ืม
ไอชื่อไตรลาจีน่าเนี่ยไอกระปุกแดงๆนั่นน่ะ
อืม
สั่งมา ก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าของเนี่ยก็ส่งเร็วมากจริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะจะต้องบอกว่าเซรั่มตัวนี้นะพอถึงมือเราเนี่ยเราแปลกใจมากเลยเขาเรียกตัวเองว่าเซรั่มนะคะแต่ว่าเขามีความเข้มข้นมากเลยนะคะแต่เห็นเข้มข้นอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะแต่ว่ากลับซึมง่ายนะคะแล้วก็ใช้สบายมากเลยนะคะคืนแรกทาไปเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามีความชุ่มชื้นจริงๆค่ะก็ต้องบอกว่าตื่นมาเนี่ยเราก็จะจับดูเฮ้ย อ๋อเฮ้ยหน้ามันก็นุ่มๆดีนะ
ค่ะ
ผิวมันก็ชุ่มชื้นดีนะเราก็รู้สึกเราถูกใจนะคะแต่ว่าคืนนึงเนี่ยมันยังบอกอะไรเราไม่ได้เราก็ตั้งใจใช้พอเราใช้ไปสักระยะนะคะคุณผู้ชมหมดไปเนี่ย1กระปุก2กระปุก3กระปุกตั้งใจใช้ตั้งใจดูแลตัวเองไปเนี่ยนะคะต้องบอกว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยนะคะปานพอใจมากก็คือจากหน้าที่แห้งเนี่ยกลับมาชุ่มชื้นแล้วจากความชุ่มชื้นเนี่ยทำให้ริ้วรอยต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นใต้ตาก็ดีนะคะร่องแก้มก็ดีหรือว่าเส้นหน้าผากนะคะแล้วก็ไอ้จุดด่างดำกลับมีความกระจ่างใสขึ้นนะคะริ้วรอยต่างๆที่มันเคยชัดเนี่ยมันก็แลดูเบาลงไปด้วยนะคะใช้แล้วพี่ไม่ท้อ
ผิวมันเห็นของพี่ปานนะรถเมย์ก็เห็นนะ
ไม่ท้อเพราะมันเห็นการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม
ใช่หนูเห็นเลย
ลองมาให้แล้วปันลองมาให้แล้วไม่ต้องไปเสียเวลาแล้วถ้าไม่ใช้จริงนะคะจะไม่กล้ามานั่งพูดให้เลยเพราะว่าเป็น Product เดียวที่พูดให้ด้วยเพราะว่าใช้จริงๆและยังใช้อยู่ปัจจุบันนี้ใช้มาก็จะ2ปีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมคะใครนะคะที่ดูอยู่วันนี้นะโชคดีมากรถเมล์เพราะว่าโปรที่เอามาให้วันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามีของฟรีมาแจกเอาละค่ะ200สายค่ะกดรอปันไว้ที่1577นะคะ1577หรือ
อืม นี่ อื ม
LINE @Trylagina นะคะวันนี้นะคะขอย้ำเลยว่าแบบมีของฟรีมาแจกแล้วก็เป็นของที่หลายคนยังชอบและรอคอยนะคะใครเงินเดือนยังไม่พร้อมใครเงินเดือนยังไม่ออกไม่ใช่ปัญหากดไปจองสิทธิ์ตัวเองให้ทันที่1577มันง่ายมากนะคะถ้ากดทันวันนี้คุณผู้ชมจะได้ของฟรีไปเลยเอาละวันนี้นะคะ1577ค่ะหรือ
อืม
LINE @Trylagina ค่ะวันนี้คุณผู้ชมจะได้โปรโมชั่นที่ดีแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะเซรั่มนะคะ1กระปุกใหญ่นะคะแถม1กระปุกใหญ่ยังไม่หมดเท่านั้นนะยังแถมขนาดพกพาอีก2กระปุกนะนี่ก็แปลว่าเซรั่ม4แล้วนะคะยังไม่หมดเท่านั้นยังมีหน้ากากผ้านะคะเพราะว่าเรายังอยู่ในยุคโควิดไตรจีน่าก็ยังคิดถึงตรงนี้อยู่และนี่คือของแถมที่หลายๆคนยังรอคอยก็คือโลชั่นน้ำหอมหลอดใหญ่นะคะรับฟรีไปเลยนะคะ
อืม ค่ะ อืม
6ชิ้นในมือปานี่นะคะจาก 8,800 บาทนะคะวันนี้คุณผู้ชมจ่ายแค่ 2,900 บาทเท่านั้นนะคะเนี่ยในมือปาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะใช้ได้ไปเลยค่ะประมาณ3เดือนนะคะตกไปเลยวันละ35 บาทโปรนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นโปรที่คนจะจองเยอะที่สุดเลยเพราะว่าได้ถึง6ชิ้นนะคะขอมากี่ทีนะก็ไม่เคยที่จะแบบว่า
ค่ะ พอ
ได้นะไม่เคยพอไม่เคยได้ไม่เคยแบบ
เมื่อกี้เดี๋ยวนะ พี่ปานบอก200
200ค่ะ
ไม่พอตัวเองก็เป็นคนพูดเองนะว่าเอ้ยปกติให้ไปทีไรไม่เคยพอ
ก็จะบอกว่าลูกค้าประจำเขาจะรู้เลยแล้วเขาจะรอซื้อโปรแบบนี้แหละ
ดังนั้นต้องเพิ่มเพราะว่าวันนี้เชื่อว่าหลายคนก็รอ body lotion อันนี้คือทาไปปุ๊บเมื่อกี้
ใช่ ชอบมาก <laughs> ใช
กลิ่นเหมือนเพิ่งอาบน้ำมาค่ะเพราะว่ามันห่อมแบบว่า floral มากๆอย่างเงี้ย
งั้นเอาอย่างนี้ต้องบอกว่าไม่มีโปรไหนให้เยอะกว่านี้อีกแล้วนะคะปันก็นะมาราชบุรีทั้งทีนะคะพี่ปันให้ได้อีก100สายเป็น300สายคุณผู้ชมต้องรีบโทรเข้ามาตอนนี้นะคะที่
อืม ค่ะ อืม
1577ค่ะ1577หรือ LINE @Trylagina นะคะนอกจากมีปานแล้วนะคะที่ใช้ไตรลาจีน่านะคะยังมีอาหมูนะคะมีพี่คิมพี่นีโน่พี่กิ๊กมยุรินทร์พี่ปุ้ยพี่มนต์วันเชฟป้อมทุกท่านที่ออกมาพูดเกี่ยวกับไตรลาจีน่านะคะคุณผู้ชมปันขอย้ำจริงๆเลยว่าเป็นบุคคลที่ใช้จริงทั้งสิ้นถ้าไม่ใช้จริงๆไตรลาจีน่าเขาก็ไม่ให้พูดเหมือนกันและแบรนด์ไตรลาจีน่าเองก็มีอายุถึง13
อืม ค่ะ ใช่
ปีแล้วนะคะแปลว่าต้องมีคนชอบและซื้อซ้ำและมีลูกค้าประจำนะคะคุณผู้ชมโทรมาที่1577ค่ะ1577หรือ LINE @Trylagina นะคะวันนี้คุณผู้ชมจะได้โปรโมชั่นที่ดีแบบนี้เลยนะคะซื้อเซรั่มนะคะนี่เลย1กระปุกใหญ่นะคะแถม1กระปุกใหญ่ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะยังแถมอีก2กระปุกขนาดพกพานะคะแล้วก็มีหน้ากากผ้าแล้ววันนี้อย่างที่ปันบอกค่ะฟรีไปเลยค่ะกับโลชั่นน้ำหอมอันนี้นะคะ6ชิ้นนี้นะคะจากราคา 8,800 บาทนะคะวันนี้คุณผู้ชมจ่ายแค่ 2,900 บาทเท่านั้นนะคะ ใช้ไปเลยค่ะยาวๆ 3 เดือนนะคะ ตกวันละ 35 บาท ส่งฟรีรูดบัตรได้ของถึงมือค่อยจ่ายก็ได้ หยิบโทรศัพท์เอาไว้นะคะ กดรอปันไว้ที่ 1577 นะคะ 1577 หรือ Line @ตราจิน่าค่ะ
แหมอ้าวเรียกว่ามี
อากาศดีเนาะ
เรื่องนู่นนี่นั่นคุยกันไปอะไรอย่างเงี้ยมาเที่ยวกันได้เลยนะจ๊ะยังไม่หมดนะอันนี้พี่เห็นแบบ scenery ที่แค่เฉพาะโซนข้างหน้าพี่ยังไม่เดินเข้าไปข้างในข้างในมีอีกมากมาย
ยัง เอาเหรอ
แล้ววันนี้เขาบอกว่าจะมีโชว์น้องแกะ
เหรอ
น้องแกะมีความแสนรู้และน่ารัก
เหรออ่ะไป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 
ใช่ไป
ช่วงหน้าไปชมความน่ารักของน้องแกะด้วยกัน พร้อมกับพิกัดการเดินทาง แล้วก็มีของฝากน่ารักน่ารักจากสวนผึ้งมีมาแจกกันเหมือนเดิมด้วยจ้า
สนับสนุนโดย
เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
บูตี้ฟิกยังยืดปั้นก้นลดต้นขาบูตี้ฟิกยิ่งเล่นยิ่ง firm
ใกล้จะได้เวลาโชว์น้องแกะจาก The Scenery Farm แล้ววะสิ ถ้าใครไม่เคยดูเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะไม่ใช่โชว์ที่จะดูกันได้ง่ายๆเลยนะจ๊ะ รีบไปจองที่นั่งกันเร็วสองสาว
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะทุกท่านนะยินดีต้อนรับนะคะทุกท่านเข้าสู่ Scenery Sheep Show ค่ะดิฉันครูออนนะคะ รับหน้าที่พาทุกท่านเนี่ยค่ะ ไปชมความสามารถความน่ารักความฉลาดของน้องแกะ น้องแพนด้า
โอ้เก่งจังเลย
เออเนาะ
แรงมากนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้เก่งมาก
เด็กสัตว์ Bad boy สงสัยต้องเล่นไม้จริงละแบบนี้ไม่ได้
ยังไงครับครูออน
สัตว์ทุกชนิดค่ะ จะกลัวสิ่งนี้ งั้นครูออนขอเป็นรั้วนี้ก็แล้วกันค่ะเฮ้ย
โอ้
วาย
ตัวครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ลองแวะเวียนกันมาได้ค่ะ ที่นี่ก็เปิดกันทุกวันอยู่แล้ว แล้วก็มีโชว์แต่ละวันก็จะมีรอบที่แตกต่างกันออกไปเนาะ
ค่ะ อืม
มาเที่ยวกันได้ เอ้ยพี่จะไปแล้วเหรอ
จะไปแล้ว
เที่ยวแป๊บๆแล้วก็ไปจากเราแล้วอย่างเงี้ยคือ
เดี๋ยวก็มาบ่อยๆ
จ้ะขอบคุณนะคะพี่ปาน
ค่ะขอบคุณรถเมล์เช่นกันค่ะขอบคุณมาก
เอ้า แต่เรายังไม่ไปไหนนะคะ จะบอกว่าราชบุรีมีคาเฟ่สไตล์แบบ Korea แบบชิคๆ
จริงเหรอ ไม่เอาขอเล่นกับสัตว์ก่อนแล้วกันน้องไปก่อน
พี่ปานไม่ โถทิ้งเราให้ไปคาเฟ่สวยๆได้เราไปเองก็ได้ค่ะ
<laughs> เห็นไหมเห็นด้วยด้วย
ติดใจความน่ารักของน้องแก่เขาแล้วละสิพี่ปานไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรถเมล์รับช่วงต่อเอง บินตรงไปอีกหนึ่งประเทศยอดฮิตอย่างเกาหลี แต่อยู่ที่โพธารามนี่เองจ้า จะมีโอป้าอยู่บ้างไหมเนี่ย
พามาเที่ยวเกาหลีกันต่อแบบเหงาๆเพราะว่าพี่ปานหนีไปแล้วนะจ๊ะไม่เป็นไรอย่างที่บอกไปค่ะว่าที่นี่เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่มาเที่ยวแบบสไตล์เกาหลีได้เพราะเป็นคาเฟ่ชิคๆสไตล์ Korea เขาบอกว่าเป็นเกาหลีโพธารามข้างในก็จะมีอาหารการกินอะไรบ้างเครื่องดื่มเป็นยังไงตามเราไปแต่จะบอกว่า คุณดูความขาวท้องฟ้า สีฟ้าสวยงามมีแบบบรรยากาศมีลมพัดชิลๆแล้วมีโซนนั่งหลายอันนะเดี๋ยวไปสั่งอาหารข้างในกันก่อนค่ะ เราต้องกินให้อิ่มหนำที่นี่เป็นคาเฟ่เครื่องดื่มเนี่ยแน่นอนเขาต้องมีแน่นอนนะคะมัทฉะลาเต้วันนี้ที่เราสั่งมาอีกอันนึงเป็น Brew Mix Fest นะคะอันนี้เป็นเครื่องดื่มส่วนของกินเล่นเบาๆจุบกิบกรุบกริบปูอัดซีฟู้ดก็มีนะคะหรือจะเป็นเฟรนช์ฟรายส์นักเก็ตพิซซ่าฮาวายเอียนก็ได้แบบเอาแบบอิ่มท้องไปเลยตบท้ายด้วยขนมหวานจ้ะนี่เลยบราวนี่ชีสเค้กกับบลูเบอรี่ชีสเยอะอยากกินมากตอนนี้แต่ชิมไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ให้ถอดแมสค่ะมันอยู่ในห้องแอร์เนาะตรงนี้เดี๋ยวถือออกไปชิมข้างนอกที่มันมีอากาศปลอดโปร่งโล่งสบายแล้วก็ห่างไกลจากผู้คนอื่นๆนะคะ เฟรนช์ฟรายก็มา วันนี้ต้องขอขอบคุณเลยสวนผึ้งบอนไซวิลเลจค่ะใหญ่เหมาะกับครอบครัวมากๆแล้วก็มีห้องพักมากมายหลายแบบให้เลือกกันนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณ The Scenery Vintage Farm ด้วยนะคะใครอยากไปเที่ยวฟาร์มแกะแบบสไตล์อังกฤษไปที่นี่ได้เลยอีกหนึ่งที่ที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ The White Space ค่ะเย็นสบายเหมือนอยู่เกาหลีที่โพธารามนั่นเองนะจ๊ะอีกถึงที่ขอบคุณอินเลยานะคะแล้วก็พี่ปานอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะวันนี้เราไปที่ไหนกันมาบ้างไปดูพิกัดการเดินทางเลยค่ะ
จากสัปดาห์ที่แล้วเดินทางออกจากน้ำตก 9 ชั้นโดยรถยนต์ส่วนตัวมาที่สวนผึ้งบอนไซวิลเลจใช้เวลาประมาณ 30 นาที จากนั้นเดินทางไปที่ The Scenery Vintage Farm ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะจ๊ะ และจากฟาร์มแกะสไตล์อังกฤษสู่คาเฟ่สไตล์ Korea ที่ the whitespace ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงจ้า และแล้วก็มาถึงคำถามประจำสัปดาห์นี้กันแล้วคำถามนั้นมีอยู่ว่า ฟาร์มแกะสไตล์อังกฤษจังหวัดราชบุรีที่รถเมล์และพี่ปานไปเที่ยววันนี้มีชื่อฟาร์มว่าอะไร เอารู้คำตอบแล้วเงียบไว้ทำไมมาตอบคำถามกด Facebook พิมพ์ค้นหา FollowMe กติกาของเราง่ายมาก เข้าไปตอบคำถามในแฟนเพจรายการ พร้อมกับกดไลค์แล้วก็กดแชร์แฟนเพจคำตอบที่ถูกต้องแล้วก็โดนใจที่สุดจะได้รับของที่ระลึกจากรายการไปเลย และผู้โชคดีที่ได้รับของที่ระลึกในสัปดาห์ที่แล้วของเรานั่นก็คือ ยินดีด้วยนะจ๊ะ ที่สำคัญก็อย่าลืมยืนยันสิทธิ์ในแฟนเพจของเราด้วยนะ สัปดาห์หน้ารถเมล์จะพาไปเปลี่ยนบรรยากาศเข้าป่าตามหาธรรมชาติกัน ใครสายลุยต้องชอบ ห้ามพลาดทุกวันเสาร์ บ่ายโมง40 จ้า